โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยากจะมาแชร์เรื่องกับพวกปัญหาไปซื้อ พวกแพ็กเกจโปรโมชั่นเน็ตต่างๆครับ <coughs> เวลาเราไปซื้อซิมแล้วครับ แล้วก็เลือกแพ็กเกจโปรโมชั่นมาไม่ถูกปกไม่ถูกสเปคตามที่เราใช้งาน ซึ่งเบื้องต้นมันก็จะมาจากหนึ่งเราไม่รู้ความหมายของโปรโมชั่นว่าไอ้ตัวที่เราใช้งานเนี่ยมันคือยังไง ซึ่งบางท่านก็ หนึ่งอยากได้ราคาที่ประหยัดนะสองตัว จี บี คืออะไรสิบ สิบ สิบกิก สิบห้า ยี่สิบ สามสิบ ซึ่งมันคือตัวกำหนดในการใช้งานของเรานะครับไอ้ตัว จี บี เนี่ย เวลาที่เราไปเลือกใช้พวกแพ็กเกจโปรโมชั่นแล้วเจอคำกำกับว่า มี จี บี ใช้ครบแล้วจะ drop เหลือเท่าไหร่ ซึ่งตรงนี้สำคัญมากนะครับสำหรับผู้ที่ใช้งานของอินเทอร์เน็ต ซึ่งเวลาเราเอาไปใช้งานใส่กล้องวงจร ดูหนังโซเชียลต่างๆ อันนี้สำคัญ เพราะว่าบางท่านนะครับ เลือกจำนวนกิกน้อย แล้วเอาไปใช้งานเยอะ พอมาไปใช้งานเยอะใน สามสิบ วันเนี่ยมันไม่เพียงพอ เน็ตคุณก็จะช้าทันที ซึ่งในส่วนตรงนี้ครับ เวลาคุณจะ เลือกใช้เลือกแพ็กเกจ ศึกษาให้ดีก่อนว่าพฤติกรรมการใช้งานเราเป็นแบบไหน ถ้าในคลิปนี้มันมีประโยชน์นะครับ ก็ลองอ่ามาคอมเมนต์กันข้างล่างได้นะครับ เดี๋ยวอาจจะมีคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ